มาฆะเป็นชื่อของเดือนสาม มาฆบูชานั้นย่อมาจากคำว่า มาฆบุรณมี แปลว่า การบูชาพระในวันเพ็ญเดือนสาม วันมาฆบูชาจึงตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือนสาม แต่ถ้าปีใดมีเดือนอธิกมาสคือมีเดือนแปดสองครั้ง วันมาฆบูชาก็จะเลื่อนไปเป็นวันขึ้น15ค่ำเดือนสี่
วันมาฆบูชา เป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรก หลังจากตรัสรู้มาแล้วเป็นเวลา9 เดือน ซึ่งหลักคำสอนนี้ถือเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา คือการไม่ทำความชั่วทั้งปวง การทำความดีให้ถึงพร้อม และการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส
ทั้งนี้ในวันมาฆบูชาได้เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นพร้อมกันถึง4ประการ อันได้แก่
1. วันนั้นตรงกับวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน3 ซึ่งพระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์
2. พระสงฆ์จำนวน 1,250 รูปมาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ณ วัดเวรุวัน เมืองราชคฤห์ แคว้นมคธ
3. พระสงฆ์ที่มาประชุมทั้งหมดล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาหก
4. พระสงฆ์ทั้งหมดเป็นผู้ที่ได้รับการบวชแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทา ซึ่งพระบรมศาสดาทรงประทานการบวชให้
และเพราะเกิดเหตุอัศจรรย์4ประการข้างต้น ทำให้วันมาฆบูชาเรียกอีกชื่อหนึ่งได้ว่า วันจาตุรงคสันนิบาต ซึ่งคำว่าจาตุรงคสันนิบาตนี้มีความหมายตามการแยกศัพท์คือ
จตุละแปลว่าสี่ องค์แปลว่าส่วน สันนิบาตแปลว่าประชุม ดังนั้นจตุรงคสันนิบาตจึงหมายความว่าการประชุมด้วยองค์สี่นั่นเอง ในวาระวันสำคัญนี้ สภาองค์กรพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย วัดสังฆทาน และองค์กรชาวพุทธภาคประชาสังคมได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเผยแผ่พระพุทธศาสนา เนื่องในวันมาฆบูชา ประจำปี 2556 ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง ระหว่างวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ศกนี้
ทั้งนี้วัดสังฆทานได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดงานณเวทีกลางในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2556 ตลอดวัน และจัดเต็นท์นิทรรศการเผยแผ่ธรรมะ ตั้งแต่วันที่ 21 ถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ซึ่งกิจกรรมในวันที่ 23 กุมภาพันธ์มีดังนี้
เวลา 4 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกาเดินธรรมยาตราจากวัดสังฆทานไปมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
เวลา 7 นาฬิกาถึง 8 นาฬิการ่วมใส่บาตรอาหารพระภิกษุสงฆ์
เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีรับชมรายการจากทางสถานีโทรทัศน์พุทธภูมิ SVB TV 999 สถานีวิทยุสังฆทานธรรม
เวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีถึง 18 นาฬิกา พระสงฆ์ 86 รูป เจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล หลังจากนั้นประชาชนเวียนเทียนรอบพระบรมสารีริกธาตุ
เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีถึงเวลา 20 นาฬิกา 30 นาทีเป็นการแสดงพระธรรมเทศนา
และนอกจากนี้ในวันจันทร์ที่ 25 กุมภาพันธ์ ซึ่งตรงกับวันมาฆบูชา ทางวัดสังฆทานได้จัดงานอุปสมบทหมู่พระภิกษุณวัดสังฆทานอีกด้วย
ท่านใดมีความประสงค์จะร่วมเป็นหนึ่งในการเป็นเจ้าภาพจัดงานวันมาฆบูชาอันเป็นวันที่สำคัญยิ่งวันหนึ่งทางพุทธศาสนาและเป็นเจ้าภาพในการอุปสมบทหมู่พระภิกษุท่านสามารถร่วมบุญได้ที่สำนักงานวัดสังฆทานสถานีโทรทัศน์พุทธภูมิ SVB TV 999 สถานีวิทยุสังฆทานธรรมหรือโอนปัจจัยของท่านมาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทยสาขาท่าน้ำนนทบุรี ชื่อบัญชีสถานีวิทยุสถานีโทรทัศน์พุทธภูมิบัญชีออมทรัพย์เลขที่ 559 213 4561 559 213 4561
ถ้าท่านประสงค์จะรับใบอนุโมทนาบัตร กรุณาเขียนชื่อที่อยู่ของท่านให้ชัดเจน พร้อมแจ้งความประสงค์ของบุญที่ท่านจะร่วม เช่น เป็นเจ้าภาพจัดงานวันมาฆบูชา เจ้าภาพในการอุปสมบทหมู่หรืออื่นๆ แล้วแฟกซ์สลิปใบโอนเงินมาได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ 024961170 หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 024961160-6 หรือ 024430341-2
ขออนุโมทนาบุญในกุศลจิตเพื่อการเผยแผ่พุทธศาสนาให้ยั่งยืนสืบไป ขอให้ทุกท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละเทอญ